อุปมาเปรียบเทียบก่อน ถ้าลมหายใจเปรียบเสมือนว่ายน้ำได้ ถ้าพุทโธเปรียบเสมือนเรือ เหมือนเราเจอจระเข้ในน้ำเราก็กระโจนขึ้นเรือ เมื่อเราอยู่เรือสักปลอดภัยแล้วก็กระโจนลงน้ำ เพื่อจะว่ายน้ำเข้าฝั่ง กำลังจะว่ายน้ำเข้าฝั่งเสร็จปั๊บจระเข้มาก็กระโจนขึ้นเรือ อันนี้อุปมาเปรียบเทียบ นั้น พุทโธ กับลมหายใจก็เป็นเช่นนั้น ทั้งนั้นให้รู้เลยว่า ปกติแล้วเนี่ย คำบริกรรมของคำว่าพุทโธมันเป็นตัวบริกรรมคือการกระทำไว้เป็นสิ่งที่หยาบๆเพื่อให้จิตนะมันอยู่ตรงนั้น แต่พอจิตมันละเอียดไปจิตมันอยู่กับลมน่ะมันดีแล้ว พอจิตน่ะยังไงมันไปละเอียดกับลมสุดท้ายลมมันจะดับอยู่แล้ว จิตที่ลมมันดับน่ะคือมันจิตเป็นตัวที่จะเข้าสู่ความสงบ ความสงบตัวนั้นที่เข้าทีจะเกิดเป็นสมาธิอยู่แล้วพอมองไหม แต่นักปฏิบัติส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เมื่อก่อนก็เป็น พระกรรมฐานส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ ครูบาอาจารย์ให้ดูลมหายใจหรือคำว่าบริกรรมพุทโธก็บริกรรมพุทโธเรื่อยๆนี่แหละ บริกรรมไปบริกรรมไปเมื่อลมเมื่อพุทโธหายไปก็ดูลมเมื่อดูลมก็นึกว่าพุทโธมันหายไปก็กลับมาพุทโธ เมื่อกลับพุทโธไปสักพักสักพักหนึ่งเสร็จปั๊บลมหายใจกำลังจะดับก็กลับมาพุทโธเนี่ยกลับไปกลับมา เลยทำให้จิตนั้นอุปมาเปรียบเทียบเหมือนพระอาจารย์พูดสักครู่นี้ เหมือนกระโจนขึ้นเรือแล้วก็ลงเรืออย่างนี้เป็นต้นสับไปสับมาแบบนี้เลยทำให้จิตน่ะมันไม่ก้าวอย่างเข้าไปสู่ความสงบได้ เพราะว่ามันไปติดไง มันติดกับคำบริกรรม มันไปติดกับคำบริกรรม นะพระอาจารย์เมื่อก่อนก็เคยเข้าใจแบบนั้นเพราะว่าอ่านตำรามาหรือครูบาอาจารย์บอกว่าว่าอย่าให้จิตมันหลุดออกจากพุทโธ จับพุทโธเข้าไว้บริกรรมกับพุทโธ แต่เราจับพุทโธจนมั่นคงละ จนละเอียดและจนแน่นละ พอพุทโธหายปั๊บเราเหมือนว่าชีวิตนี้มีอะไรหายไปจากชีวิตเราไปคว้ามันมาอีก เราก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้อยู่บ่อยๆ นี่คือสภาวะของจิตที่เข้าไปสู่ตรงนั้นไม่ได้ พระกรรมฐานส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้เชื่อครูบาอาจารย์โดยพลิกแพลงไม่เป็น พอไหมท่านยื่นมะม่วงให้แต่กินมะม่วงไม่ได้ต้องพลิกแพลงไง พอมองออกไหมเข้าสู่ภาวะแบบนั้นคือสุดท้ายลมนั่นแหละ ถ้าพูดถึงว่าอานาปานสติเลยเป็นยอดของกรรมฐาน แต่การจะเป็นยอดกรรมฐานได้จิตของแต่ละคนจะมีความชำนาญต่างกันเราเลยมีคำบริกรรมบางกรรมฐานเพื่อเป็นตัวกำกับเพื่อให้จิตเข้าไปสู่สภาวะนั้นให้ได้ พอมองไหมเมื่อเข้าไปตรงนั้นปั๊บเข้าไป ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นเพราะจิตเนี่ยแค่ไม่ส่งออกนอกนี่คือสุดยอดละ งานของเรางานหลักคือไม่ให้จิตมันส่งออกนอก ไม่ว่ามันจะส่งไปปรุงดีหรือปรุงร้ายก็ตามตอนนี้งานกรรมฐานเราไม่ให้เป็นอาการอย่างนั้น ให้จิตมันจดจ่ออยู่ที่ ลมหายใจหรือจิตให้มันเห็นจิตสภาวะภายในเท่านั้นเอง แม้กระทั่งความว่างเรายังไม่ไปเกาะติดมันเลย พอบอกไหม เห็นแค่นั้นก็เหมือนอาการที่อาจารย์พูดให้ฟังเมื่อกี้ว่าสมถะกับวิปัสสนาเห็นไหมหยุดได้เมื่อไหร่แค่ดู แค่นี้ไม่ต้องไปปรุงรู้หรือปรุงฉลาดขึ้นมา เห็นไหมอาการแบบนี้ก็เรียกว่าลังเล ช่วงลังเลสงสัย อย่างนี้เป็นต้นเปรียบประหนึ่งว่าเอ๊ะเราจะว่ายน้ำเข้าฝั่งได้ไหม ว่ายเลยพอว่ายสักพักหนึ่งเสร็จปั๊บจระเข้ว่ายมาปั๊บโดดขึ้นเรือเลย เห็นไหมพอขึ้นเรือไปสักพักสักพักหนึ่งเสร็จปั๊บมีความรู้สึกว่าเรือมันจะไว้ใจไม่ได้เลยโดดลงเรือ นี่แหละอาการมันขึ้นลงอยู่แบบนี้เลยทำให้จิตเราเนี่ย ช้า มันต้องไปจุดใดจุดหนึ่ง นั่นคือมันจะไหลเข้าแบบนั้นไหลเข้าไปแบบนั้น ไหลไปแบบนั้น ไม่ต้องกลัวลมดับ ไม่ต้องกลัวลมดับ พระอาจารย์ถึงบอกว่าหน่วยกล้าตายในสนามรบไม่ต้องกลัวตายในสนามรบ นักปฏิบัติก็เหมือนกัน จุดสำคัญที่สุดคือกลัวตาย ทั้งๆที่ว่าตอนนี้กำลังภาวนาเพื่อเตรียมตัวตายอยู่แล้วแล้วจะกลัวตายทำไมพอมองออกไหมให้มันดับไปเลยลองดูมันจะดับจริงไหมนั่นแหละดูไปยิ่งละเอียดเข้าไปมากเท่าไหร่มากเท่าไหร่นั้นยิ่งดี วิถีของจิตจะได้ไม่ส่งออกมันจะกลายเป็นจิตวิเวกได้ทันที พอมองไหมนั่นแหละแล้วไม่ต้องไปบังคับมันอย่าใช้คำว่าบังคับให้มันอยู่ในฐาน ปล่อยเป็นธรรมชาติของมันคือความไม่สนใจคือจดจ่อ คุ้นเคย เราคุ้นเคยอยู่กับลมตลอดเวลา เมื่อคุ้นเคยตลอดเวลามันจะเป็นระบบชัดเจนโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วทุกขณะ ทำไมครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่ามีสมาธิทุกลมหายใจ การเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถมีสมาธิหมดเพราะว่าความตั้งมั่นของจิตมีแล้ว นั่นแหละ นั่นแสดงว่าสติสัมปชัญญะ ที่เกิดขึ้นในเวลานั้นๆเป็นอากาลิโกได้ เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรดังนั้นให้จำไว้ว่าอย่าไปรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นรูปร่างหรือตัวตนที่เราต้องไปบีบบังคับมัน หรือประคองมันแค่อาการของมันเฉยๆว่าดู